หันกล้องมาหาเจ้าของ
ฮ้อนเนาะ
ไม่อยาก ไม่อยาก
ถ่ายคลิปบักสุย ถ่ายคลิปบักสุย
ตื่นแล้ว เฮ้ย ครับ
สุยทำอะไรอะสุย เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวบอกเพื่อน เดี๋ยวบอกเพื่อน ฮัลโหล กินฮอดคือกัน เป็นหยัง
โอ้กระดาษเจ้าบองยิ้มรูปหัวใจ
ปานเทพพิทักษ์เอาหวานนี่รูปหน้ารูปตา
ปิดลำโพงอะไรปิดลำโพงเลย ปิดแล้ว
เหลือแต่งตัวได้เพิ่นนู้ขี้เดียดนะ
เริ่มหายแล้วนี่
โอ้โห
เริ่มแล้ว
พรีเมียม
ถามว่าเป็นอาเขาก็เครียดเนาะ